ลูกแมงดาค่ะ ทารกแมงดาค่ะ เพิ่งคลอดนะคะ เฮาก็ปล่อยเหยื่อไว้เลยค่ะ อันนี้เพิ่นเพิ่งคลอด ตกออกจากไข่ จากฟักมันนะคะ ก็เพิ่นจะฟักบ่พร้อมกันปานใดนะคะ เฮาก็จะแยกออกมาใส่แก้วละโต แก้วละโจกนะคะ แก้วละใบ ตัวละใบ ตัวละเหยื่อกับตัวละแก้ว ตัวหนึ่งต่อหนึ่งคือกัน เหยื่อนี่จะช่วงแรกๆนี่จะเป็นลูกอ๊อดก่อนนะคะ หรือไผหาบ่ได้ก็จะเป็นลูกปลา ลูกกุ้ง ลูกซิวก็ได้ค่ะ ลูกปลาพันปลานะคะ ค่ะ ลักษณะแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวสิหาแก้วมาแยกอีกอยู่ค่ะ ตรงนี้คือเฮ็ดให้เห็นภาพซะเกิน ถ้าใส่แก้วเลยนี่ มันจะหลบซ่อนตัว <laughs> มันจะบ่เห็นนะคะ จะบ่เห็นเป็นลูกแมงดา อันนี้เห็นแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ จั่งใดก็สงสัยอันใดอยากรู้อยากเลี้ยงจั่งใดก็สอบถามได้เด้อค่ะ ที่เบอร์ 0809234525 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ